ดีครับวันนี้อัดคลิปเสียงพอดีได้คุยกับอาจารย์หนุ่งหรือน้องหนุ่ง ที่เป็นลูกศิษย์ผม นะฮะ ก็ได้สนทนาธรรมกันก็เลยจะ ได้เอาไฟล์เสียง มาลง YouTube เพื่อผู้ฟังจะได้เกิดประโยชน์นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ
ท่านไม่ได้มีปัญญาเพราะท่านหลงผิดมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่
ปัจจุบันอะไรมันเพี้ยนไปอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าถึงยากเลยไงพี่
ใช่เพราะว่า
ผมก็ศึกษาตรงนี้มา
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้มีปัญญาเพราะท่านหลงผิดมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ถูกพี่
แต่ตอนขั้นบรรลุธรรมเนี่ยที่นางสุชาดามาพูดกระแทกลงไปแล้วท่านรู้ว่าอ๋อนี่กูปรุงแต่งหมดเลยเนี่ยมันหลุดออกจาก ตัวมโนสัญญามโนตัวเนี้ย มันเลยทิ้งตัวรู้ไปอ่ะ พอทิ้งตัวรู้ปุ๊บมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรทีนี้มันเป็นปัญญาจริง ใจก็สงบขึ้นมาเลยทันทีแล้วพระองค์ไม่มีปัญญาพระองค์จึงต้องไปนั่งตรัสรู้ธรรม ไปอนุโลมปฏิโลมนะคนมันไม่เข้าใจ
ครับ
ไปอนุโลมปฏิโลมขึ้นมาเพื่ออะไรอ่ะเพื่อจะมาสอนสั่งสาวกเพื่อจะมาบอกว่ามึงปฏิบัติมาทั้งหมดแต่มันผิดหมดเลยเว้ยกูทำมาหมดแล้วอ่ะ
ใช่
กูเอาปัญญาเนี่ยมาสอนเนี่ยให้รู้ว่าโอ้โหนี่เราหลงขันหมดเลยอ่ะหลงรูปรสกลิ่นเสียงธรรมารมณ์อ่ะ โผฏฐัพพะอะไรอ่ะ ถูกไหมแล้วเราก็หลงรู้หลงแสวงหา พระองค์ไม่มีปัญญาพี่จะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้มีปัญญาตอนแรกอ่ะ
ครับ ถูกพี่
ถึงไปอนุโลมปฏิโลมเหมือนพี่เนี่ยพี่ก็ไม่มีปัญญาไปสอนคนรู้ว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งหมดเลยอ่ะตอนที่หลุดอุ้ยเราหลงหมดเลยแท้จริงมันไม่มีอะไรอ่ะ เราหลุดออกจากความรู้ตัวนี้หลุด พ้นไปจากความหลงไงตัวรู้มันก็ดับไปแต่มันก็ปล่อยจิตมโนวิญญาณ ออกไปเลยทีนี้มันก็ไม่เหลืออะไรไม่มีเราไม่มีรู้ไม่มีอะไรยังไง เป็นรู้ธรรมชาติของรู้ที่เป็นขันธ์
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
พี่ถึงรู้ว่าเอ้าโอ้แล้วจะไปบอกคนยังไงจะไปสอนคนยังไงอ่ะมันเป็นความคิดเป็นที่เขาปฏิบัติมามันผิดหมดเลยอ่ะ นี่แหละ
ครับ
ที่พี่ไม่สามารถที่จะไปบอกคนได้อ่ะ
ครับ
ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะคนมันหลงอยู่อ่ะมันไม่รู้ตรงนี้ พอไม่รู้เขาก็ไม่เชื่อแหละเขาก็คิดว่าเขาต้องปฏิบัติใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะเขาเคยปฏิบัติมาเขาเคยปฏิบัติมาตลอดเนี่ย เขาคิดว่าต้องปฏิบัติถึงจะบรรลุธรรม ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย พี่ถึงบอกว่าโอ้โหพระพุทธเจ้าก่อนท่านจะมาไอ้เนี่ยมันถึงเป็นเรื่องยากมากเลย
ครับ
กว่าจะมาได้สอนคนท่านต้องไปอนุโลมปฏิโลมซึ่งพี่ใช้เวลาอนุโลมปฏิโลมเนี่ยมาหลาย3 ปี 4 ปีนะหนูถึง จะรู้ถึงมาสอนคนกระชากให้คนหลุดได้เนี่ย ไม่งั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะแทงเข้าไปข้างในเนี่ย มากระชากให้คนหลุดออกมาเนี่ยแล้วก็ที่พี่บรรยายทำไว้คนฟังไว้แล้วหลุดพ้นกันเนี่ย คนมันไม่เข้าใจมันติดการปฏิบัติมันไม่มีปัญญามาตั้งแต่แรกอ่ะ พระพุทธองค์ก็ไม่มีปัญญามาตั้งแต่แรกก็ถึงหลงปฏิบัติมาไม่มีครูบาอาจารย์ไง พอจบแล้วพระองค์ไม่ได้ไปเอาการปฏิบัติมาสอนคนพระองค์จึงมาอนุโลมปฏิโลมว่าเหตุปัจจัยมันเกิดขึ้นยังไงพระองค์ทวนขันจนพระองค์แจ่มแจ้งมาพระองค์ถึงออกมาบรรยายธรรมออกมาสั่งสอนเหล่าสาวกหลุดพ้นกันเพราะว่าสมัยก่อนคนมันปฏิบัติมากันเยอะแต่ไม่มีปัญญาพระองค์แค่เอาปัญญามา เท่านั้นเอง เนี่ยคนมันถึงจบกิจไง คนเลยไม่เข้าใจในวิธีที่พี่สอนไงว่าโอ้โหนี่มัน เราหลง ปฏิบัติหลงพระหลงโยมหลง หลงพระหลงโยมหลงทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมล่ะ นี่มันหลงกันอย่างนี้มาตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
แล้วหลวงปู่หลวงตาเนี่ยไม่มีปัญญา มาสอนคนเพราะว่าเขาไม่ได้เดินปัญญาเขาทำสมถะมาวันหนึ่งเขามารู้ว่าเขาหลงก็จะเอาปัญญาที่ไหนมาสอนคน เขาพอเขาจบเขาก็จบแบบถึกๆอ่ะทีนี้เขาก็เอาแต่รูป
ครับ
แบบปฏิบัติ มาเขาไม่ได้ตรัสรู้ธรรมอะไรเลยอ่ะเขามาแบบ
อ่าใช่ใช่
ปฏิบัติมาแล้วทำทั้งหมดแล้วพอมารู้ว่าตัวเองหลงมันก็วางมันเกิดความเข้าใจธรรมขึ้นมามันก็วางใช่ไหม
ครับ
พอวางปั้งเนี่ย ทีนี้มันไม่มีปัญญามาตั้งแต่แรกอ่ะมันปฏิบัติมาทีนี้มันเขาไม่ได้ มาอนุโลมปฏิโลมมาตรัสรู้ธรรมอ่ะเขาก็ วางสัญญาเดิมไม่ได้เขาก็ต้องให้คนปฏิบัติมาแบบเขาอ่ะ หลวงปู่ดูลท่านถึงไม่สอนใครไงเพราะว่าท่านไม่มีปัญญาที่จะสอนไง
ครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้มีวาสนาที่จะสอน
ง่ายอยู่แหละ
เพราะว่าท่านไม่ได้อนุโลมปฏิโลมใช่ไหมท่านก็รู้เฉพาะท่านท่านก็จบเพราะท่าน
ครับ
พี่ถึงบอกว่าโอ้ธรรมะพวกนี้มันละเอียดอ่อนนะคนเราไม่รู้อยากจะสอนธรรมะ ถึงเชื่อว่าต้องปฏิบัติเอาต้องจะฝึกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงพวกคุณหลงหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมล่ะ มันหลงกันทั้งหมดน่ะ
ใช่ใช่พี่
มันไม่รู้ว่าโอ้โหอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็สอนปฏิบัติเพราะพระองค์พอพระองค์นางสุชาดามาพูดอ่ะ พระองค์พลิกบับเลยว่ารู้ว่าตัวเองหลงแสวงหามาตั้งแต่ออกจากวังอ่ะ
ครับ
พอบรรลุธรรมแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปสอนคนนะ เพราะว่ามันยังมันจบเฉพาะตนมันรู้แล้วว่าตัวเองหลงอ่ะพระองค์ถึงต้องอนุโลมปฏิโลมตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไงแต่คนมันไม่เข้าใจมันไปทำขัดแย้งกับพระพุทธเจ้ามันไปเอา มันบอกว่าถือธรรมของพระพุทธเจ้าหมดใช่ไหม
ครับ
แต่เวลาพระองค์มรรคมีองค์แปดก็ไปถอดสติออกเอามาเป็นศีลใช่ไหมศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เอาสติไปไว้ไหนก็ไม่รู้ต้องไปฝึกเอาทีเนี้ยสติต้องไป ฝึกความรู้ตัวเอาเห็นไหม พระองค์บอกว่ามันสัมมาสติสัมมาสมาธิก็คือการตื่นรู้สัมปชัญญะไอ้สมาธิมันจะเกิดขึ้นทีหลังหลังจากมีค่อยมีสติในมรรคมันตัวข้อที่8ทีนี้มันไปเอาสมถะมาเป็นสมาธิไปทำสมาธิกันก่อนเพื่อจะบรรลุธรรม เห็นไหมล่ะมันทำมันจะขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าหมดเลยตรงคำข้ามหมดเลย แล้วก็ไปอวดอ้างคุณวิเศษว่าพระอรหันต์มีฤทธิ์มีฤทธิ์ได้ไงมีฌานได้ไงพระเจ้าอรหันต์จะเข้าฌานได้ไงจิตยังไม่มีตัวรู้ยังไม่มีเลยดับสัญญามึงคำว่ารู้ยังไม่มีตัวรู้ยังไม่มีมึงจะไปรู้ว่าละจิตคนนั้นคนนี้ไปมีฤทธิ์ได้ยังไงนะ ในเมื่อตัวรู้ก็ยังไม่มีเลยตัวจิตมโนวิญญาณน่ะมันถูกดับไปแล้วมันไม่มีการเกิดแล้วตรงนั้นน่ะมันดับอวิชชาทั้งหมดแล้วมันจะไม่มีวิชามีฤทธิ์มีเดชได้ยังไงล่ะ
ครับ
ไอ้พวกมีฤทธิ์มีเดชน่ะมันเป็นไปได้พวก อนาคามีเนี่ยสังโยชน์เบื้องสูง5ตัวมันยังละไม่ได้มันก็ยังมีสมถะอยู่ไงมันยังมีฌานได้อยู่ไง
ครับ
มันถึงมีฤทธิ์มีเดชไงพระป่าถึงปฏิบัติธรรมมาถึงเข้าถึงธรรมยากเพราะเขาปฏิบัติมาเขาไม่ได้เจริญปัญญามา พอจบกิจปังเนี่ยมันก็ไม่รู้อะไรเลยรู้ว่าตัวเองหลงแล้วก็จบเลยก็ไม่รู้จะสอนคนยังไง
ครับ
ก็ให้เขาไปปฏิบัติแบบตัวเองมาตลอดถูกไหมล่ะ
ครับ
แต่คนมีปัญญามาเนี่ยคนที่เดินปัญญามาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าการปฏิบัติไม่ใช่หนทางที่จะหลุดพ้น เป็นเส้นทางที่เอาตัวตนไปเป็นเอาความหลงไปเป็นเจตนาเป็นตัณหาหมด ไปสร้างตัณหาตั้งแต่ตอนแรกอะไม่ได้เป็นปัญญามา พอมีปัญญามาปุ๊บเนี่ยมันปัญญาตัวนี้มันจะต้องรู้ถูกนะรู้เข้ามาในองค์ขัน เหมือนที่พี่กำลังเผยแพร่ธรรมทำไมคนถึงหลุดกันเยอะเวลาพี่บรรยายธรรมแล้วทำไมเวลาพี่ไปช่วยคนน่ะกระชากมันถึงหลุดออกจากตัวรู้ตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวรู้นี่มันวางยาก นึกออกไหม
ใช่ใช่พี่
ขนาดเซนนี่ยังวางตัวรู้ไม่ได้มันหมายมั่นในสัญญาไอ้ตัวว่างๆตัวไม่ปรุงแต่งน่ะสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งน่ะจิตเดิมแท้อะไรเนี่ยมันติดในสัญญาภาษาธรรมอยู่ตัวนั้นน่ะไอ้รู้ตัวนั้นน่ะมันก็เลยบางๆอยู่มันก็เลยบังอยู่ มันไปติดไอ้ในฝั่งนั้นอยู่มันไม่เห็นว่าที่บอกว่าจิตเดิมแท้มึงก็เป็นสังขารมึงหมดแหละมึงไม่รู้มึงไม่แจ้งในตรงนี้มันเป็นสัญญามโนอยู่ ถ้าดับสัญญาตัวนี้ ได้ปังนี่มันไม่มีอะไรเลยตัวรู้ก็ดับไปจิตไม่มีที่เกิดไงมันจะไปก่อตรงไหนล่ะ จิตมันอาศัยสัญญาสังขารวิญญาณนี่ออกไปหาเวทนาออกไปหารูปออกไปหาโลกสมมุติทั้งหมดใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
สัญญาดับอ่ะสัญญามโนดับแต่จิตมันก็ดับไปตามสิ นี่แหละมันไม่รู้ว่าเนี่ยมันจบจิตตอนนี้แหละ ตอนที่เป็นโยมเป็นอะไรก็ตามแต่มันไม่เลือกเพศไง นี่แหละมันไม่แจ้งกันใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
โอ้ยหลงกันเยอะ ที่เธอว่าเนี่ยทำไม ที่เธอเธอเล่ามาดิ
อะไรพี่
ที่เธอว่านี่ผมพยายามไม่รู้มาตลอดแหละแต่ว่า มันพยายามศึกษาว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงหลงกันเนี่ยสายพระป่าสายเซนสายอะไรทำไมมันถึงทำลายวิชาไม่ค่อยได้ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่พี่
ที่เธอคิดถูกแล้วใช่สัญญามโนเนี่ย
ก็สัญญาเนี่ยนะพี่ ก็สัญญาเนี่ยแหละ
มันยังมีตัววิญญาณตัวรู้คอยรู้บางๆอยู่ไงเพราะมันยังดับสัญญามโนไม่ได้มันวางได้หมดแล้วมันดับสัญญามโนไม่ได้มันเลยมีอุทธัจจะความฟุ้งซ่านอยู่ของเซนไปติดตัวอุทธัจจะ
ใช่ มันมากวนไอ้สัญญามโนมากวน
ของเทวราชไปติดตัวมานะ เลยอยู่กับโลกไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
มันยังแบ่งชนชั้นอยู่ไงมันยึดเอากุศลแต่มันกลัวอกุศลไง
ใช่พี่
แต่พวกเซนเนี่ยพวกที่สอนจิตเดิมแท้ในสมัยทุกวันเนี่ย มันไม่ยึดกุศล มันไม่ยึดอกุศลปากมันพูดแต่มันยึดตัวรู้อยู่ตัวสัญญามโนว่าหมายมั่นเอาตัวไม่ปรุงแต่งอยู่ตัวจิตเดิมแท้อะไร
อ่า ครับ
ตัวภาษาธรรมตัวนั้นน่ะ มันยังไม่ได้ปล่อยสภาวะธรรมจริงๆนะมันยังมีรู้บางๆอยู่นะมันถึงเซนถึงไม่ 100% ไงมันยังมีหลักธรรมตัวสัญญามโนตัวนี้ว่า ด้านลึกๆเนี่ยมันไม่มีอะไรสิ่งที่มีเป็นเรื่องปรุงแต่งมันยังไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มีเป็นเรื่องปรุงแต่งมึงก็ปรุงแต่งทั้งหมดน่ะมึงรู้มันเป็นสัญญาที่ให้มึงรู้อยู่
ครับ
แท้จริงมันไม่รู้อะไรตรงเนี้ยมันไม่รู้อะไรมันวางรู้ทั้งหมดแหละ
ครับ
มันไม่มีจิตเดิมแท้หรือไม่มีภาษาธรรมอะไรในใจทั้งอย่างเลยมันไม่มีอะไรหรอกที่พูดไปก็พูดไปเลย
ครับ
ไม่มีไม่หลงเหลือธรรมะอะไรเลย ตรงนี้มันถึงละเอียดไง เราถึงไม่ได้เป็นอะไรเราถึงใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนก็ได้ไง
นั่นแหละพี่
เนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
มันหลงกันเยอะ
มันทิ้งไม่ได้เพราะผมพอสืบกลับไปตอนสมัยแต่ก่อนนะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านก็สอนอย่างนี้แหละพี่สอนง่ายๆสอนง่ายๆคนก็หลุดไปหลุดไปแต่ว่าไอ้พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันเป็นพราหมณ์ซะเยอะพี่ เป็นพราหมณ์เป็นฮินดูซะเยอะมันก็เป็นอะไรอะไรเป็นพราหมณ์เป็นฮินดูเป็น
มันไปถอดของพระพุทธเจ้าออกไงไปแบ่งแยกมันถึงมีมันไปแบ่งแยกพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะมันเป็นหนึ่งเดียวมันไม่แบ่งแยก ธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวไอ้นี่เสียไปแบ่งแยกโสดาสกิดาอนาคาไปแบ่งแยกแบ่งผ้าแบ่งโยมแบ่งศีลแบ่งสมาธิแบ่งศีลห้าศีลแปดศีล10เอาทีนี้ก็เลยเอาพระธรรมวินัยมาเป็นศีลสูงกว่าเขา
ครับ ครับ ครับ
นี่ไงทั้งที่มันเป็นพระธรรมวินัยเป็นของพระภิกษุสงฆ์มันเป็นกฎข้อบังคับมันเอามาตั้งเป็นศีล227ข้อสูงกว่าเขาอะ
ใช่ ครับ
พวกพระพวกนั้นก็เลยไม่อยู่ในมรรคมีองค์แปดก็เลยทำตัวเละเทะไงเป็นข่าวเท่าทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ
นั่นแหละก็เพราะศีลเยอะไงถือไม่ได้ข้อ ถ้ามันเป็นพระธรรมวินัยเนี่ยมันรักษาพระธรรมวินัยไว้อะก็แค่นั้นเองไม่ต้องไปแบกหรอกมันไม่ใช่ศีลมันเป็นพระธรรมวินัย
ครับ ครับ ครับ
คุณเป็นพระคุณขอข้าวเขากินน่ะคุณก็ต้องอยู่ในพระธรรมวินัยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็แค่นั้นเองมันไม่ใช่ศีลแต่คุณไม่เข้าใจเองคุณไปตีไปแบ่งว่ามันเป็นของสูงเป็นศีลคุณก็เลยสูงส่งกว่าเขาแค่นั้นเอง
ถูกพี่ ครับ
นี่แหละมันหลงมานะตัวเนี้ยมัน พอมันเป็นศีลแล้วก็โอ้ยสูงกว่าเขาเด่นกว่าเขา พอโยมพูดธรรมะก็ไม่ได้หรอกต้องบวชต้องเป็นพระต้องอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมเพราะความเข้าใจผิดตั้งแต่แรกอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ เนี่ยคลิปเนี้ยพี่อัดเสียงเลยเนี่ย จะเอาให้เป็นประโยชน์เลยจะลง YouTube ด้วยเนี่ย
ครับผมสาธุครับอาจารย์ครับ
นั่นแหละคนมันหลงไงเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเธอต้องมาหาอาจารย์มาคุยกับอาจารย์มานั่งเล่าเรื่องตรงนี้เพื่อทำคลิป
โอ้ยินดีครับยินดีครับอาจารย์ครับ
เพื่ออะไรเพื่อเราต้องทำเอาปัญญาไปสอนคนให้คนไม่หลงไงเราเข้าใจมันทั้งหมดแล้วเราจะทำให้คนอ่ะ
ยินดีครับ
เข้าถึงธรรมะได้ง่ายโดยที่ไม่มีการแบ่งแยกเลยอ่ะ
ครับ
ธรรมะให้ธรรมะในธรรมแท้ที่เป็นแก่นพุทธศาสนาให้มันเจริญงอกงามสำหรับผู้ที่มีปัญญาเขาจะได้มีที่พึ่งเขาจะได้เข้าหาตัวปัญญาที่ถูกต้องไงไม่ได้ไปหลงเอาตัวตนไปเปลี่ยนไปปฏิบัติ
ครับ
ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อจะได้สติ
สาธุครับสาธุครับ
เพื่อจะได้สมาธิเพื่อจะได้
ครับ
ความรู้สึกตัวมันไม่ใช่การไปฝึกไปทำเอา คุณต้องมีปัญญาคุณต้องเข้าใจตัวเองจนถึงที่สุดนะต้องมีคนมาอธิบายมาชี้ให้คุณเห็นว่ามันมีทั้งหมดแหละแต่คุณไม่รู้คุณถูกคนโง่สอน
อืม
คนที่เขารู้จริงๆเขามาสอนเขาจะสอนให้คุณมีปัญญาให้
อืม
อืม
เข้าใจในตัวเองจนถึงที่สุดจนล้นจนหลุดพ้นออกจากสัญญาตัวสุดท้ายได้สัญญามโนนะ
ครับ
จิตก็จะดับไป
นั่นแหละตัวละเอียดเลยครับ <laughs> ตัวละเอียดเลย
ใช่ ทีนี้ก็เหลือแต่ขันธ์ห้าทีนี้ก็ไม่ต้องไปแบ่งแยกอะไรเพราะมันไม่มีตัวแบ่งไงไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีดำไม่มีขาวอ่ะทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติหมดเลยนะ
ครับ
ภายในก็วิมุตติอยู่อย่างนั้นนะตลอดกาลนะดับการเกิดตรงนี้แหละปล่อยจิตมโนวิญญาณพระพุทธเจ้ามาชี้ให้ปล่อยมันตรงนี้แหละในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ปล่อยจิต
ครับ
ปล่อยขันธ์ห้ามันเป็นอิสระจิตมันจะได้ไปผุดไปไม่ใช่ไปผุดไปเกิดจิตมันจะได้จบภพชาติของมันไม่ต้องไปผุดไปเกิดต่ออีกแล้วเมื่อไหร่คุณยังไปจับตัวรู้อยู่เนี่ย มันก็จับกันจนตายมันก็ต้องไปเกิดต่อไงจิตมันมีที่เกาะที่ยึดอยู่มันไม่ได้ทำลายตัวมันเองมันไม่ได้จบการเกิดในภพปัจจุบันนะมันก็ต้องไปเกิดต่อในอนาคตหลังความตายใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่มันก็มีพบมันปล่อยเริ่มสลัดคืนสลัดคืนไม่หมดมันก็มีเหตุแห่งการเกิดอยู่ดีพี่มันก็ไปเรื่อย
ใช่ ก็มันยังมีตัณหาอุปทานในจิตบางๆมันก็ยังเกิดอยู่นะเพราะว่ามันมีสัญญามโนอยู่อ่ะ
ไม่จบไม่สิ้น ครับ
สังขารก็ปรุงได้อยู่ไงมันก็มีความเชื่ออยู่ไงเพราะมันมีสัญญาอยู่อ่ะ แม้ว่าเธอว่าเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเป็นความเชื่อไม่ว่าจะดีหรือชั่ว
ครับ ครับ
หรือพระพุทธเจ้าก็ยังมีความเชื่อในนั้นอยู่มันก็ยังมีจิตมโนอยู่ยังมีอุปทานอยู่อ่ะอุปทานก็คือความเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ไง มันเพราะมันมีตัวรู้อยู่ไงตัวมโนน่ะตัวรู้น่ะกับตัวสัตตนังน่ะมันเลยมีมันมีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไงมันเลยมีกุศลและอกุศล
ครับ ครับ ครับ
ให้ยึดถืออยู่ไงให้แบ่งแยกอยู่ไงที่จริงมันไม่มีอะไร
ครับ
มันศูนย์ไปเลยเพราะว่ามันดับตัวมโนเนี่ยจิตก็ไม่มีที่เกาะอาศัยก็ถูกทำลายไปเนี่ยก็เหลือแต่ขันธ์ห้านี่ที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยนี่พระองค์ชี้ตรงนี้
ครับ
มันไม่เลือกเพศเลือกฆราวาสหรอกเลือกพระเลือกโยมหรอกไอ้นี่มันเป็นสมมุติทั้งหมดเลย
ครับ ครับ โอ้แต่ก่อนแกก็สอนง่ายๆพี่พุทธเจ้าแกสอนง่ายมากเลยนะถ้าย้อนกลับไป เขาเรียกอะไรพี่ย้อนกลับไปอ่านดู พระสูตรนะพี่ที่เป็นที่ที่แกสอน ยุคแรกๆนะพี่
ก็เธอเชื่อไหม
ที่เขา ง่ายๆเลย
พระไตรปิฎกธรรมเล่มเนี่ยมันหัวข้อธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนมีนิดเดียวนอกนั้นพวกนั้นไปแต่งปฏิปทาการออกจาริกธุดงค์การไปสอน คนโน้นคนนี้ไปโปรดสัตว์ไปอะไรที่จริงหัวใจหลักการจริงๆเนี่ยไอ้ที่พระองค์สอนเรื่องขันธ์ห้ามันมีอยู่นิดเดียว
ใช่พี่มันมีนิดเดียวนะนิดเดียวแล้วก็
เออ
เป็นตัวปัญญาล้วนๆเลยนะตัวปัญญาตัวแก่นที่ฟังแล้วปุ๊บเนี่ยทำให้เรามองเห็นตัวเองได้เลยนะ
ถูก เออทีนี้
แต่ว่า ในพระไตรปิฎกมันมีน้อยนิดเดียวและไอ้น้อยนิดตรงนี้เนี่ย ส่วนที่เป็นสาวกเองพอเข้าไม่ถึงมันไอ้ส่วนที่น้อยนิดก็ไม่ได้ถูกเอาออกมาอีกมันก็เลยยิ่งเลือนหายไปเลย
แก่นไง เออแก่นน่ะมันมีนิดเดียวแต่ไปเอาเปลือกไปครอบเต็มหมดเลยพวกศึกษาพระไตรปิฎกถึงยึดเอาทั้งหมดไงไม่รู้ว่าแก่นอยู่ตรงไหนไง
ครับ
ทีนี้ไปยึดเอาเปลือกก็ไปติดในปฏิปทาของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยติดในปฏิปทาในสาวกปฏิปทาในรูปแบบความเป็นสงฆ์หมดเลยไม่ได้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่แบ่งแยกไม่แบ่งแยกสงฆ์แบ่งแยกฆราวาสพุทธบริษัทสี่ไง
แล้ว ครับ แล้ว ในส่วนที่เป็น ตัวแก่นนะพี่ตัวที่เป็นเรื่องของปัญญาพี่
อืม
ที่แกสอนไว้อะ
อืม
มันสมบูรณ์ในตัวเองเรียบร้อยแล้วล่ะทั้ง ในส่วนอริยสัจสี่แกสมบูรณ์ไม่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วคราวนี้มันมีส่วนที่แต่งเติมเข้าใหม่ไปใหม่นี่ค่อนข้างเยอะเยอะถึงเยอะมากพี่แล้วไปกลบพอไปกลบปุ๊บคราวนี้ไอตัวแก่นที่มันถูกซ่อนไว้อยู่แล้วไปกลบคนก็เข้า
อืม อืม
คนที่เป็นสาวกกับพี่ทั้งอุบาสกอุบาสิกา
อืม
ภิกษุภิกษุณีอะไรก็ตามแต่นะพี่ พอมันถูกกลบไว้เยอะๆแบบนั้นเนี่ยตัวเองก็เข้าไปถึงมันยากพอเข้าไปถึงมันยากไอ้ตัวนี้ก็โดนกลบไปเรื่อยๆกลบไปเรื่อยแล้วค่อยๆเลือนหายเลือนหายเลือนน้อยน้อยไปเรื่อยๆไอ้ที่น้อยอยู่แล้วก็ยิ่งน้อยเข้าไปอีกก็เลยทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องยากไปหมดเลย
ใช่ ใช่แค่คนก็เลยไปยึดติดเอาสีผ้าไงผ้าเหลือง ถูกไหม
ครับครับ
ไปยึดติดเอาผ้าเหลือง
ครับ
แล้วก็ไปยึดติดเอา ข้อวัดไอ้ กฎพระธรรมวินัยน่ะเป็นศีลก็เลยคนก็เลยยิ่งห่างไกลพุทธศาสนาหาใจแก่นคำสอนก็เลยไปติดเปลือกหมดเลยติดในสมมุติสีเสื้อ
ครับ
ในปฏิปทาในรูปแบบต้องทำรวมต้องระวังก็เลยไปติดกับตรงนี้หมดเลยเลยไม่เข้าไม่ถึงแก่นไงก็เลยคอย
ครับ ครับ
พอมีใครมาพูดเรื่องธรรมะก็ต้องสำรวมถ้าไม่สำรวมก็ไม่ใช่ พระก็ตีความหมายกันว่าพระอรหันต์จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กันไปหมดถูกไหมล่ะ
ครับ ครับ
นี่แหละมันก็เลยหลงไปตรงนี้กันหมดเลย
ครับ ครับ
ว่าจะต้องท่านจะต้องสำรวมท่านจะต้องระมัดระวังจะต้องไม่อยู่เป็นชาวบ้านอยู่กับบ้านเอา นี่แหละพวกคุณกำลังเข้าใจผิดคุณเอาเปลือกมาผสมหมดเลย
ไป ไปแบ่งไปแบ่ง
อืม
ไปแบ่งไปแยกซะงั้นทั้งที่สมัยก่อนก็ยังพูดกันเปล่าๆอยู่ว่า
อืม
โอ้สมัยก่อนนี่พระเจ้าท่านไปโปรด ชาวบ้านไปโปรดคหบดีนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็บรรลุธรรมกันหมดนะก็เยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วทำไมทุกวันนี้มัน
ต้องเป็นพระละต้องเป็นพระอย่างเดียวเหรอต้องเป็นนักบวชอย่างเดียวเหรอถึงจะบรรลุได้
ฟังแล้วมันไม่ธรรม ใช่
ถูกไหมล่ะก็คุณคิดเอาเองอ่ะ
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บก็กลายเป็นว่าอ้าวก็คนสมัยก่อนเขามีบารมีมาอยู่กับพระพุทธเจ้าเอ้าถ้าพูดอย่างนั้น มะพระพุทธเจ้าที่เป็นอากาลิโกมันก็ไม่ใช่อากาลิโกนะสิ
ชิวถูกต้องมันแบ่งแยกอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะตอนนี้มันก็ไม่ใช่อากาลิโกนะสิมันก็ขัดกับหลักธรรมของพระพุทธเจ้าหรือหลักขัดกับหลักธรรมชาติที่มันที่
เออนงเดี๋ยวพอดีมีหมายเลขโทรมาเดี๋ยวพี่โทรหาแป๊บหนึ่งนะ
พระองค์ได้กล่าวไว้สิ ได้
นั่นแหละ
ครับผม
เมื่อกี้เขาโทรมาพวกคนโทรมาเข้ามาเรื่อยๆแหละเพราะว่าเขาต้องหาธรรมะ เออ ทำตัวปัญญาเนาะจิตมันรับรู้อ่ะสิ่งที่พี่พูดอ่ะมันเป็นตัวปัญญา
ครับ
ตัวแก่นตัวปัญญาจิตที่เขาแสวงหาเนี่ยเขาจะรับรู้ของเขาเองใช่ไหมล่ะไอ้พวกปฏิบัติเนี่ย กับผีตอนปลายเนี่ยเขาเบื่อหน่ายจากการปฏิบัติแล้วมาเจอคลิปพี่เขาถึงจะเข้ามานะเพราะว่าธรรมะของพี่มันเป็นแก่นล้วนๆนะ
ใช่
ถูกไหม
หลายคน
พวกเปลือกนี่จะเข้าไม่ถึงพี่หรอกพวกยังยึดในบุญในบาปมากๆยังติดในเปลือกยังต้องทำบุญต้องถือศีลต้องอะไรเขาจะพวกนี้เขาจะเข้ามาหาพี่ไม่ได้พวกเปลือกและ
ไปทางเขานะพี่ เขาก็ไปทางของเขาใช่
ใช่แล้วก็พวกปฏิบัติอะพวกกับผีตอนต้นน่ะก็จะไม่เข้า
เขาก็ไป อืม
เขายังรักษาครูบาอาจารย์เขาอยู่แต่พวกกับผีตอนปลายเนี่ยที่มันไปไม่ไหวแล้วอะหลายๆปีแล้วก็ยังไม่ จบกิจมันถึงจะหาตัวแก่นแท้ไงทีเนี้ยพอมาเจอของพี่แล้วเขาถึงจะเข้ามา
เขาเรียกว่า
อืม
ไอ้มันจะมีบางประเภทเหมือนกันนะพี่วิทย์ก็คือประเภทแบบพวกชื่นชมปฏิปทาใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืมใช่ไหม
ไปชื่นชมปฏิปทาโอ้จิตใจนี่เย็นสบายพอไปเห็นปฏิปทานี่ร่มใจร่มเย็น
อืมอืม
แต่ไม่มีความรู้หรอก
เออไอ้พวกนั้นเปลือก
ไม่ได้ความรู้อะไรกลับมาหรอก
อืมอืม
ไม่ได้ความรู้อะไรกลับมาก็กลับมาก็ทำไงเนี่ยพอมันฟุ้งมันซ่านมันทำยังไงพี่ไปอีกกลับไปชื่นชมปฏิปทาอีกกลับไปฟังสักหน่อยใจก็ร่มเย็นออกมาอีก
เออ เออก็มีแบบเนี้ยเออ
ออกมาอีก ก็เป็นอีกขึ้นมาอีก
มันมีคนหลายประเภทไง
เนี่ย ทำไง ใช่ใช่พี่ใช่ก็คือ
ไอ้พวกเปลือกเนี่ยชอบสร้างพวกเนี้ยจะเอาบุญอย่างเดียวพวกนี้ไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
ในสิ่งที่พี่สอนหรอกเพราะว่า
ครับ
คนพวกนี้มันมองไม่เห็นธรรมมันเป็นธรรมชั้นสูงมันเป็นแก่นไงมันพูดไม่เยอะไง
ครับ
มันพูดลงที่ขันธ์ห้าหมดเลย
ครับ
ว่าเราหลงอะไรแค่นั้นเนี่ยคนพวกนี้ก็เชื่อการปฏิบัติไปยึดติดปฏิปทาของหลวงปู่หลวงตา
ครับ ครับ
ของพระภิกษุไปเชื่อว่าจะต้องออกอย่างนี้แล้วเราถูกสอนกันมาแบบนี้มาตลอด เราไม่เชื่อว่าพระ
ครับ
ฆราวาสนี่จะเข้าถึงธรรมได้เนี่ยเราก็ยังขัดแย้งในคำสอนพระเจ้านะ
ครับ
เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นตัวปัญญาปัญญาชนิดนี้ไม่ใช่การคิดเอาคนไม่เข้าใจตัวปัญญาตัวนี้นะเขาคิดว่าจะต้องปฏิบัติเอาถึงจะมีปัญญาแบบพระพุทธเจ้ามันไม่ใช่ปัญญาตัวนี้มันเป็นการปัญญากลับมามองตัวเองกลับมาเข้าใจในตัวเองเข้าใจในขันธ์ห้าหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไปแล้วถูกไหมล่ะ
มันไม่ใช่พี่ ถูกต้องพี่
ไม่เห็นแจ้งในตัวเองแค่นั้นเอง
ในสมัยก่อนนะพี่เท่าที่ผม
อืม
เข้าใจนะพี่ก็คืออย่างนี้
อืม
ไอ้คนที่บวชสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บังคับให้บวชนะพี่แต่มันเกิดจากการที่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ไปโปรดนะพี่ไปเทศสอนใช่ไหมพี่
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยเทศสอนแต่ละคนเนี่ยสมมติ100 คนนะพี่มันก็จะมีสัก 20% ที่บรรลุธรรมไปเลยก็จบกิจไป
อืม
มันก็จะมีอีก80 คนที่เอ้ยยังไม่จบแต่ก็ยังอยากจะฟังธรรมต่ออยู่
ใช่ไหม
แล้วนี่ถ้าอยากจะฟังธรรมต่ออยู่แล้วทำไงพี่ก็ต้องติดตามแกไปพี่
อืม ใช่ไหม
แกต้องจาริกไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปโปรดใช่ไหมพี่
อืม
คราวนี้ พอจะจาริกไปกับท่านจะทำไงอ่ะก็ต้องบวชพี่
อืม
ก็ต้องบวชคุณจะไปแบบถ้าไม่บวชจะติดตามกันไปแล้วจะทำไงพี่จะหากินยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่
ก็ต้องเปลี่ยนเพศตัวเองให้เป็นผู้ขอซะเพื่อที่จะติดตามท่านไปคราวนี้ก็จะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมกับท่านไปเรื่อยๆก็มีโอกาสฟังธรรมไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้พระธรรมวินัยที่เกิดขึ้นมาเกิดจากการที่
อืม อืม
พอ
คนมันเยอะขึ้นอ่ะนะ
ตอนต้นเนี่ยมันไม่คนอยู่ด้วยกันเยอะแล้วมันก็
คนมันน้อย
มีพระนะพี่ไปทำนู่นทำไป
ไปทำผิดอ่ะ
สงฆ์ที่เป็นสาวกของท่านน่ะ
อืม
ไปทำไม่เหมาะสมใช้ว่าอย่างนี้ดีกว่าพี่
อืม
ไปทำไม่เหมาะสมแล้วชาวบ้านเขาก็มาถามพระเจ้าวันเนี้ย
มาร้องพระพุทธเจ้าเออ
มาฟ้องว่าเนี้ยภิกษุของท่านไปทำอย่างเงี้ย
เออ อืม
มันดูไม่เขาก็มาฟ้องนะพี่
เออ
แล้วคราวนี้พระพุทธองค์ก็ในเมื่อเห็นว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเห็นว่าไม่เหมาะสม
เออ
เราเนี่ยอยู่ในฐานะของผู้ขอเขากินเนี่ย
เออ
แล้วเราจะทำยังไงก็ต้องปฏิบัติให้มันเป็นไปตามที่เหมาะสมอย่างที่ชาวบ้านเขาเห็นซะ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อน
เพื่อที่จะให้
เมื่อก่อนคนมันก็เยอะด้วยแหละมันคุมยากมันก็เหมือนกฎหมายอะนะ
ใช่พี่เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ถูกพี่เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถไปเป็นผู้ขอได้อย่างเขาเรียกอะไรอย่างที่มันเหมาะสมที่เป็นผู้ขอนะพี่
อืม อืม
คือคุณไปเสพเมถุนหรือคุณไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเพศอ่ะ
อืมใช่
เดี๋ยวผมถามว่าสมัยก่อนแล้วถ้าชาวบ้านเขาไม่เห็นแล้วเขาไม่เกิดความเลื่อมใสเนี่ยเขาไม่เกิดความเลื่อมใสเนี่ย
อืม เออ
หรือศรัทธาเนี่ยเขาก็ไม่ใส่บาตรแล้วเราจะกินอะไรล่ะพี่ถูกปะ
ถูก
พระองค์ก็เลยต้องมีไอ้ตัวพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นกฎตั้งขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้เพศเนี่ย ใช้เพศหรือใช้อาชีพนี้ในการเป็นผู้ขอได้อย่างเต็มภาคภูมิใช้ว่าอย่างนี้ดีกว่าพี่
ใช่
นั่นเป็นที่มาของการบวชนะมันเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือที่มาของการบวชมันไม่ใช่เป็นเพศที่แบบ โอ้โหนี่คือคนที่เราต้องกราบไหว้ด้วยความที่เป็นผู้รู้ธรรมรู้แจ้งในธรรมไม่ได้ก็เป็นหนึ่งในอาชีพเฉยๆ แล้วคราวนี้ไอ้คนที่บรรลุธรรมเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งฆราวาสเอ้ยทั้งหรืออุบาสกก็บรรลุธรรมได้อุบาสิกาภิกษุภิกษุณีบุรุษนั้นบรรลุธรรมได้หมดเลย ไอ้ส่วนที่เป็นเรื่องของ
ใช่
ผ้าห่มที่ใส่อยู่สีเสื้อที่ใส่อยู่เป็นเรื่องของอาชีพแล้ว
อืม
<laughs> เท่านั้นเองพี่ครับผม
ใช่ ถูก นั่นแหละมันก็เป็นอย่างนี้แหละดีแล้วอะก็อนาคตเธอก็ มาช่วยพี่บรรยายธรรมหน่อย
ยินดีครับพี่ ยินดีครับพี่ยินดีครับก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวขึ้นไปอาจจะไม่แน่ใจว่าอาจารย์วิทย์จะขึ้นกลับมาเทพสถิตช่วงไหนนะครับถ้าเกิดว่า
อืม เดือนหน้าเอนหน้าประมาณปลายเดือนก็จะอยู่ยาวอยู่เพราะว่าต้องอบรมสอนลูกศิษย์จะ
อ๋อเดือนหน้านะพี่โอเคครับ
จัดคอร์สไง
ครับ
ถ้าเธอมีโอกาสก็ได้มาเป็นส่วนร่วมบรรยายทำช่วยหน่อยเรื่องตรงนี้
ได้ครับอีกสักครับอาจจะลาไปสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ต้องการ ต้องการคนที่มา เอาความจริงมาพูดเอาความที่รู้ถูกมาบรรยายไว้ให้คนที่ได้มาอบรมอ่ะเข้าคอร์สเนี่ยเขาจะได้รู้เส้นทางจะได้รู้ว่าโอ้มันอยู่กับเรานี่แหละ
ครับ
แต่เรายังถูกความเชื่อผิดๆการสอนแบบผิดๆมาตลอดครอบงำเรามาตลอด
ครับครับ อ่า ครับ
เออ นั่นแหละ
สาธุสาธุครับพี่วิทย์ครับ
โอเค
ครับผม
โอ้
ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับพี่วิทย์
ได้
ช่วงนี้
ครับก็เสียงไม่ค่อยดีพลังน้อยเพราะช่วยคนเจ็บเยอะ
ครับผม ก็
ตอนนี้ก็ให้อาจารย์กมลมาช่วยอาจารย์อุดมก็ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ครับผม นี่นะพี่ โอ้สาธุครับสาธุครับ
โอเคก็เธอก็เช่นกันขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ปรานบุรีนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงไป ชุมพรนะฮะ เพื่อไป ปลดล็อกแล้วก็สุราษฎร์ ก็น่าจะกลับเทพสถิตก็ประมาณ เดือนกุมภา เดี๋ยวก็จะจัดอบรมคอร์สเดี๋ยวแจ้งลูกศิษย์อีกทีนึงนะประมาณเกือบสิ้นเดือนนะฮะเพราะว่าผมต้องไปทำธุระเรื่องที่ สกลนครพอดีต้องไปโอนเป็นโฉนด เพื่อจะเผยแพร่ธรรมทางที่นู่นที่สกลนครให้อาจารย์กมลท่านไปดูแล นะฮะ ผมก็น่าจะขึ้นไปประมาณวันที่ 22 20 21 22นี่แหละประมาณนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ธรรมะมันกว้างไกลนะฮะพุทธบริษัทสี่ ผมก็อยู่ปรานบุรี2 คืนพักกล่องเสียงนะเพราะว่าช่วยคนเยอะแล้วเสียงมันหาย พลังก็น้อยนะฮะ ก็เลยต้อง ถนอมตัวเองหน่อยนะฮะ ลูกศิษย์คนไหนที่จะ เข้ามาหาผมก็บันทึกไลน์บันทึกเบอร์ผมนะฮะ เบอร์โทรของผมก็ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์นะครับ ก็ติดต่อกันทางไลน์นะครับใครอยากร่วมสนับสนุนใน แนวทางของผมก็ร่วมได้นะครับเพราะว่าที่ที่สกลนครต้องการปรับพื้นที่นะฮะต้องการไอ้บาดาล ก็ยังไม่ได้เจาะนะฮะไฟฟ้าก็ยังไม่มีมันต้องต่อเข้าไปก็600 เมตรไหม มันก็คงจะโอเคนะฮะถ้าใครสน อยากร่วมสนับสนุนในแนวทางนี้ก็เข้ามาทางไลน์นะครับเดี๋ยวคุยกับผมอีกทีนึงนะครับสาธุครับสวัสดีครับ